ดง
บอกเจ้าที่เจ้าทางสำหรับพี่น้องก่อน
เบื้องหลังของ เบื้องหลังของ อ่า ก่อนที่สิเป็นนางรำที่สวยงาม ก็ แต่งตัวแต่งตัว บรรยากาศคือแบบอึมครึมมากเลย บรรยากาศอึมครึมมาก
ขออนุญาตบัตรครับ
เวทียังไม่พร้อมนะคะทุกคน
แม่นางน้อยธรณี
เวทีกำลังแบบ
เจ้าที่เจ้าทาง
จัด
ผู้วัดผู้บ้าน
แบบ
มือนี้งานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องแม่ตำบลหนองมา
อันนี้ไฟอยู่ เวที แบบย่า ย้านแบบว่าไฟเนาะ
อำเภอศรีธร
ไฟกับน้ำมันบ่เข้ากันเพราะว่า
ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี
น้ำมัน
อย่ามีอุปสรรคใดเกิดขึ้น
ฝนมันตกแล้วน้ำมันเอ่อ
ขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานในมื้อนี้
อันนี้ก็จะเป็น
สาธุสาธุ
แดนเซอร์ แดนเซอร์สาวสวย
สาม
เบื้องหลัง นี่ ขึ้นเรียบร้อย บั้งไฟ
แม่ได้แม่
บ้านหนองแวงนะคะทุกคน
มันคือออกทางสีแล้วแม่
บั้งไฟบ้านหนองแวง ฝนก็ฮำหลายรอบละ ฝนมาตกฮำหลายรอบ
เทละ
อาจารย์นักดนตรีก็ขึ้นไป
ค่ะ
วอร์มเสียงแล้วค่ะทุกคน ขึ้นไปวอร์มเสียง อย่ามาอีกเด้อฝนเอ้ย พู้นล่ะบัดแลงค่อยตก
อ่อนแอเลย
ประชินผิวให้สวยงาม
ไม่มีกำลังครับ
ให้มันดูเป็นออร่า สวยงาม